ถ้าคุณเคยดูโฆษณา เกม หรือแอนิเมชันเจ๋งๆ แล้วเผลอคิดว่าใครเป็นคนคิดงานวะ โคตรเท่
คำตอบอาจอยู่ที่นี่แล้ว คณะดิจิทัลอาร์ต ม.รังสิต
เราไม่ใช่แค่เรียนศิลปะ แต่เราคิดให้เป็นครีเอทีฟให้สุด ทุกโปรเจกต์ที่นี่ต้องกล้า แตกต่าง และเล่าเรื่องได้
เราสอนให้เล่าเรื่อง แต่ไม่ใช่เล่าธรรมดา เราเล่าให้โลกต้องหยุดดู
อาจารย์ที่นี่ไม่ใช่แค่ครู แต่คือครีเอเตอร์ตัวจริงในวงการที่พร้อมปั้นคุณให้เป็นมืออาชีพ
เราไม่ได้สอนตามตำรา แต่เราสอนจากประสบการณ์ของคนที่ทำจริง
เครื่องมือคือของจริง โปรเจกต์คือของแท้
ทำงานเหมือนอยู่สตูดิโอจริง
เด็ก digital art ไม่ใช่แค่ทำโปรเจกต์ส่งครู แต่ทำงานโชว์ทั้งโลก
ถ้าพูดถึงคณะดิจิทัลอาร์ต หลายคนคงนึกถึง งานเจ๋ง จัดจ้าน จดจำ และบางทีคุณเคยแชร์คลิปเด็ดของเราด้วยซ้ำ แค่ไม่รู้ตัว
พวกเราคือคนเบื้องหลังที่ทำให้โลกจำชื่อเรา โดยไม่ต้องอยู่หน้าเวที คณะดิจิทัลอาร์ต ม.รังสิตไม่ใช่แค่ที่เรียนศิลปะ
แต่คือที่ที่สร้างโลกของตัวเองได้จริง พร้อมหรือยังเพราะโลกกำลังรอไอเดียใหม่จากคุณอยู่
พร้อมหรือยังเพราะโลกกำลังรอไอเดียใหม่จากคุณอยู่